มาชมนะครับ Mg Gs นะครับ มามาดูครับ Gs จริงไหม นี่ครับ มาด้วยอาการกระจกมองข้างหักนะครับ ไม่พับ เดี๋ยวช่างกด พอกดลงจะได้เห็นนะครับ จะได้ยินว่ามีอาการเสียงดัง แต่กระจกไม่พับ ส่วนข้างโน้นพับไปแล้วนะฮะกดอีกทีเดี๋ยวข้างโน้นจะกางนะ ข้างโน้นกางแล้วนะครับ ข้างนี้ยังอยู่เฉยเลยนะครับอ่ะกดพับข้างโน้นฮะ ฮะพับแล้ว แต่ข้างนี้ยังไม่พับ มีอาการเสียงดังแบบนี้ฮะ เดี๋ยวเราทำการแก้ไขแล้วกลับมาดูกันครับ ครับ Mg Gs นะครับ ซ่อมเรียบร้อยแล้ว กระจกมองข้างพับและกางได้ปกติเลยนะครับนะฮะ ไม่มีอาการเสียงดังแล้วนะครับ อันนี้ modify เอานะครับ อ่ะกดกางครับ ฝั่งโน้น ก็กางแล้วเนสเล่ก็มาด้วยนะครับ มาฮะกดพับฮะ นี่ครับ พับและกางจะไม่ได้ยินเสียงแล้วนะครับ ว่ามอเตอร์ทำงานนะครับ
ปรับเลนนะ
อ่า อันนี้โอเคครับพอมาปรับเลนฮะ ลงนะครับ ออกครับ ลงฮะ โอเคเข้าขึ้นบนฮะโอเค เรียบร้อยครับ พับได้กางได้นะครับ ไฟเลี้ยวติด ปรับได้ปกตินะครับ ลูกค้าไปชนตรงนี้มาฮะนี่ฮะชนเสาประตูบ้าน เลยเกิดปัญหากระจกมองข้าง ตัวเฟืองด้านในแตกนะครับ แล้วก็ตัวนี้ต้องยกชุดนะฮะแต่นี้เราทำการแก้ไขให้นะครับ ก็คือใช้อะไหล่เทียบเอานะฮะ รวมกับ รุ่นอื่นๆนะครับ ให้ใช้งานได้เหมือนเดิมแบบนี้ฮะโอเคครับ ใครเจอแบบนี้มาได้เลยนะครับสำหรับ Mg Gs ครับ